นี่ครับผมนี่คือเรือ Royal Galaxy นะครับผม Royal Galaxy Cruise นะครับ สุดปัง สุดๆครับผม นี่นะครับผมเรือลำนี้คือแบบเป็นทัวร์ฝรั่งนะครับผมและเป็นทัวร์ฝรั่ง มีแต่ฝรั่งเลยครับ นักท่องเที่ยวนั่งเต็มเรือครับตัวเล็กแต่เต็ม อันนี้ก็เป็นสบายผมนะครับ ว้าว ปลาฝรั่งครับแน่น สวัสดีสวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์ยืนอยู่ที่สะพานตากสินนะครับผมคลิปนี้มา เอ่อถ่ายภาพบรรยากาศนะครับผมถ่ายเรือ เรือสำราญที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับวันนี้เปลี่ยนสถานที่นะครับผมนะมาถ่ายทำอยู่ที่ สะพานตากสินนั่นเองนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เอเชียทีคนะครับผม เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีเรือเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็จะเป็นเรือโดยสารของ โรงแรมนะครับผมนะนี่คือจะเป็นเรือโรงแรมนะครับ ครับแล้วก็เรือสำราญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ลำเล็ก ลำใหญ่นะครับผมก็จะแบบมี หลากหลายให้เราเลือกนะครับผม สามารถมาใช้บริการได้นะครับผมมาทานอาหารเย็น ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาตอน ยามราตรีนะครับผมช่วงเวลาหกโมงครึ่งหาทุ่มหนึ่งนี่โอ้โหว่าวิวสวยมากๆครับ นี่ครับผม เรือนำเที่ยวเจ้าพระยานะครับ ก็มา เทียบท่าอยู่ที่ ท่าเรือ สาทรนะครับ จุดนี้ ผู้คนนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวตรงก็เยอะ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางต่อไปยังเอเชียทีคก็เยอะนะครับผมดูครับผม นักท่องเที่ยวมาเต็มๆครับ เมืองไทยนี่ปังตั้งแต่ต้นปีนะครับผม ก็ไม่แปลกนะครับผม เพราะว่าช่วงต้นปีนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นครับผม นักท่องเที่ยวก็จะมากันแบบทยอยมาเที่ยวเมืองไทยเยอะครับผม นะครับ ท่าเรือสาทรนี่ก็ ติดกับ บี ที เอส ตากสินนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนจะมาแบบนั่งเรือนะครับผมนั่งนั่ง บี ที เอส มาลงอยู่ที่สถานีตากสินนะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเห็น ท่าเรือสาทรเลยนะครับผม นะครับ เท่าที่เห็นนะครับผมนะส่วนใหญ่จะมีแต่แบบต่างชาตินะครับผมนะที่มาขึ้นเรือแบบนี้ใน ในทุก ช่วงเวลานั่นแหละครับผมคนไทยมีไหมก็มีนะครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรือลำนี้คือ อารังกาครูซนะครับผม ก็น่าจะไปรับนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่ที่ เอเชียทีคนะครับผมตอนนี้ ยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยครับ คาดว่าจะไปรับนักท่องเที่ยวที่เอเชียทีคนั่นเองนะครับ ส่วนลำนี้ทุกคน เนี่ยครับผมนักท่องเที่ยวก็ ขึ้นเรือเต็มแล้วนะครับผม เป็นเรือสองชั้นนั่นเองนะครับ เป็นเรือเวลาครูซนะครับ เป็นเรือเด็กนะครับอันนี้ สองชั้นนะครับ ส่วนเห็นในหลายลำนะคือแบบเขาประดับไฟได้อย่างสวยงามจริงๆครับผม เรือสำราญที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็เรือลำนี้คือเรือข้ามฟากนะครับผมนะจากสาทรไปยัง ไอคอนสยามนั่นเองนะครับผมราคาค่าตั๋วแปดบาทนะครับ นี่ครับผมส่วนเรือลำนี้คือ เจ้าพระยาปรินเซสนะครับ ก็เป็นเรือก็เป็นเรือยอดนิยมนะครับผมเป็นเรือเป็นเรือสองชั้นนะครับ ตอนนี้เรือก็ เอ่อออกรับนักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วนะครับผม ตอนเวลาตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับ ก็จะเห็นเรือทยอยมากันเยอะแล้วครับผม นะครับ ยังไม่เห็นเรือ โดโยกาแล็กซี่ไม่รู้ว่าจะผ่านมาทางนี้หรือเปล่าครับผม เพราะว่า รอดูเรือลำนั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นเรือที่สวยแล้วก็ใหญ่มากๆเลยครับ นี่ก็อีกหนึ่งลำนะครับผมเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ นี่ ส่วนเรือลำนี้คือเรืออะไรดูก่อน เมอริเดียนครูซนะครับผม ลำนี้ก็เต็มลำครับผมเป็นเรือสองชั้นนะครับ แล้วก็ข้างหลังมาอีกหนึ่งลำครับผม ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ โอ้อยู่ข้างบนนี้ก็แบบลมแรงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ก็อาจจะได้ยินแบบ เสียงรถ แรงหน่อยนะครับผม นี่เรือลำนี้ก็เป็นเรือเป็นเรือเล็กครับผมถือว่าเป็นเรือเล็กนะถ้าอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเรือขนาดกลางนั่นเองนะครับผม ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับผม นี่ครับ ลำนี้ก็ สองชั้นนะครับผม ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว เต็มเรือเลยครับ นะครับ ข้างในเรือก็ปรับ ด้วยไฟนะครับผมนะปรับด้วยไฟต่างๆอย่างสวยงามผู้คนก็แบบ เต้นนะครับผมนะดู <laughs> สนุกน่าจะสนุกน่าดูเลยทุกคน ว้าวทุกคนนี่คือเรือ สามชั้นนะครับผม อารังกาครูซ นี่ครับผมนี่คือเรือ Royal Galaxy นะครับผม Royal Galaxy Cruise นะครับ สุดปัง โอ้ปกรรมมังสานี่ต้องมานะครับผมนะไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วยังแบบหลงลังมากๆเลยครับผม เต้นกันกระจาย แล้วก็อีกลำ ตามกันมาแบบโอ้โหติดๆนะครับผม ตัวนี้ White Orchid White Orchid นะครับผม นี่ครับ เรือนำเที่ยวเจ้าพระยาครับผมมาเทียบท่า สาทรนะครับผมท่าเรือสาทรก็เต็มๆครับผม โอ้โหบอกเลยว่านักเที่ยวเต็มทุกลำจริงๆครับผม เต็มทุกลำครับผมดู นี่ครับ สุดๆครับผม นี่ครับผมนักท่องเที่ยวอย่างมหาศาลเลยครับผม อยู่ที่ท่าเรือสาทรนะครับ เต็มด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับผม แล้วก็นี่ครับวัดยานนาวาครับผมวัดยานนาวาสวยมากๆครับผมนี่ครับ มาแล้วครับผมตามหลังกันมาติดๆครับผม สุดอลังการมากๆครับมุมนี้ มองเห็น ชิงช้าสวรรค์ด้วยครับผม นี่ครับนักท่องเที่ยวเต็ม มากันเต็มๆเลยทุกคนนะ แล้วคนเต้นกันยกใหญ่เลยครับผม อารังกาครูซ ก็จะสังเกตว่าเต็มไปด้วย เรือรับอันนี้ก็จะเป็นเรือรับส่งนะครับผมเป็นของโรงแรมครับ นี่มาอีกลำครับผมมาอีกลำแล้ว นี่นะครับผมเรือลำนี้คือแบบเป็นทัวร์ฝรั่งนะครับผมและเป็นทัวร์ฝรั่ง มีแต่ฝรั่งเลยครับ
นักท่องเที่ยวค่อนข้างเต็มเรือครับตัวเล็กแต่เต็ม อันนี้ก็เป็นสบายคุ้มนะครับ ว้าว ปลาฝรั่งครับแน่นเรือเลยทุกคน